ครับสวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุดนัย เคอรีครับจากคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยครับวันนี้ผมนะครับก็จะมาแนะนำในเรื่องของการวางแนวปลูกปาล์มน้ำมันนะครับโดยวันนี้ก็จะมา สาธิตนะครับในเรื่องของการวางแนวปลูกในสภาพแปลงที่เป็นพื้นที่ราบนะครับอันดับแรกนะครับเมื่อเราเข้ามาสำรวจในแปลงนะครับเราก็ทำการเคลียร์หญ้าก่อนนะครับเคลียร์พื้นที่นะครับให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าถ้ามีหญ้ารกนะครับมันก็จะเป็นที่อยู่ของศัตรูพืชของปาล์มน้ำมันนะครับเช่นหนูนะครับหนูนี้ก็จะเป็นศัตรูที่สำคัญของต้นกล้าปาล์มน้ำมันนะครับเพราะว่าหนูก็จะถ้าเราพื้นที่เรารกนะครับก็จะเป็น ที่อยู่ของรังหนูนะครับแล้วก็จะทำให้เกิดตัวหนูเนี่ยก็จะมากัดกินโคนต้นปาล์มเรานะครับทำให้เกิดความเสียหายนะครับเมื่อมีการเคลียร์ลิงพื้นที่เรียบร้อยนะครับสิ่งแรกที่ต้องทำก็วางแนวหลักก่อนนะครับ วางแนวหลักก็จะเป็นวางแนวตามเชือกเส้นเล็กนะครับ วางแนวหลักตามเชือกเส้นเล็กนะครับ แนวหลักตรงนี้นะครับจะต้องเป็นวางแนวในทิศเหนือใต้นะครับ เพื่อที่จะให้การปลูกปาล์มเนี่ยนะครับมันมีช่องว่างนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เงาของต้นปาล์มนี่มาวางซ้อนทับกันนะครับอันนี้พอเราวางแนวหลักเหนือใต้เสร็จนะครับขั้นที่2ก็เราก็จะมาทำเชือกนะครับเชือกสามเหลี่ยมตัวเชือกสามเหลี่ยมนี้เราก็จะวัดตามระยะนะครับวัดตามระยะเช่นตัวอย่างที่เรามาทำวันนี้นะครับก็จะเป็นระยะ10 คูณ 10นะครับ ระยะ10 คูณ 10เราก็จะทำมุมนะครับให้เข้า ตัว10นะครับ ทั้ง3มุมนะครับแล้วก็เวลาเลื่อนเราก็จะเลื่อนไปตามแนวนะครับอันนี้ก็ แนวหลักนะครับก็วางตามแนวหลักไปนะครับ อันนี้ก็ขึงให้ตึงนะครับขึงให้ตึง แล้วก็วางตัวไม้นะครับให้อยู่ในข้างในมุมนะครับแล้วก็วางแนวดิ่งลงไปครับ ตึงแล้วนะครับก็ปักลงไป ครับทั้ง3มุมนะครับ สิ่งที่ ต้องระวังนะครับก็คือ ตรง มุมทั้ง3มุมเนี่ยจะต้องพยายามให้อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับถ้าไม่ได้อยู่ในระนาบเดียวกันมันก็จะทำให้ระยะ10 คูณ 10เนี่ย ไม่ถึงระยะนะครับ ในการวางแนวมันก็จะเลื่อนนะครับดังนั้น สิ่งที่ต้องคำนึงก็1ต้องอยู่ในระนาบมุมทั้ง3อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับแล้วก็ต้องดึงเชือกให้ตึงนะครับแล้วก็วางแนวนะครับอันนี้ก็จะได้3หลักนะครับ คราวนี้หลังจากวางแนวหลักตรงนี้นะครับก็ ถอดนะครับแล้วก็เลื่อน นะครับเดี๋ยวพี่เลื่อนนะครับโดยที่จะใช้คนที่1นะครับมายืนที่ หลักถัดไปนะครับแล้วก็คนที่2ก็จะยืนหลักถัดไปนะครับก็เลื่อนเลยครับพี่ ก็ เหมือนเดิมครับก็วางแนวที่1นะครับ วางแนวที่2ให้ตึงนะครับอันนี้ก็เป็นแนวที่ หลักนะครับ อยู่ในระนาบเดียวกันไหม ถ้าอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับก็ปัก นะครับ โดยการเดินก็จะเดินตามแนวหลักนะครับ อันนี้ก็เลื่อนต่อไปนะครับโดยที่ คนที่หนึ่งนะครับก็จะมาหลักที่2ต่อนะครับก็ครับต่อไปก็ขยับนะครับไปหลักต่อไปเลยครับ ก็เหมือนเดิมครับ หลักแรกนะครับ ก็หลักต่อไปนะครับ ดึงให้ตึงนะครับ โอเคปักเลยครับพี่ ดึงให้ตึง โอเค ครับก็ทำอย่างนี้ต่อไปตลอดทั้งแปลงนะครับ เมื่อเสร็จแปลงแล้วนะครับก็มาใช้หลักที่2นะครับที่เราปักเนี่ยครับ เป็น ตัวตั้งต้นนะครับเพื่อที่จะไปปักหลักที่3นะครับแล้วก็ในหลักที่4ก็จะเอาหลักที่3นะครับเป็นตัวหลักในการตั้งต้นนะครับก็ทำตลอดไปจนหมดทั้งแปลงครับ